สำนักงานศึกษาธิการภาค 10 เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 19 2560 เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการข้อ 5 กำหนดให้มีสำนักงานศึกษาธิการภาคจำนวน 18 ภาค เพื่อปฏิบัติภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการในระดับพื้นที่ ทำหน้าที่ขับเคลื่อนการศึกษาในระดับภาคและจังหวัด โดยการอำนวยการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการศึกษา แบบร่วมมือและบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานอื่น หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ภายใต้วิสัยทัศน์ขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษาแบบบูรณาการสู่การปฏิบัติ อย่างมีคุณภาพรู้เท่าทันโลกยุคใหม่ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศข้อสั่งการ และแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานในกำกับกระทรวงศึกษาธิการนำนโยบายด้านการศึกษา เรียนดีมีความสุข เพราะการเรียนการสอนจำเป็นต้องเริ่มจากความสุขทั้งผู้เรียนผู้สอน และผู้ปกครองเมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้น จะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น แนวคิดในการจัดการศึกษาแบ่งเป็น2ข้อหลักคือ การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต สำนักงานศึกษาธิการภาค 10 ดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐมนตรี โดยเป้าหมายหลักมุ่งเน้นลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองโครงการหลักมีดังนี้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เรียนฟรีมีงานทำยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาว่าทางการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีความรู้ความสามารถในการสร้างบทเรียนออนไลน์ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้บริหารครูโรงเรียนเอกชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาคุณภาพตามบริบทของพื้นที่ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรม ส่งเสริมสถานศึกษาคุณภาพทุกสังกัดในพื้นที่เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพมากขึ้น โดยดำเนินการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้นักเรียนครูผู้สอนผู้บริหารสถานศึกษาของสถานศึกษาคุณภาพ และผู้ขับเคลื่อนงานโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบส่งผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัดและระดับภาค ระบบแนะแนวการเรียนโคชชิ่งและเป้าหมายชีวิต มุ่งเน้นให้ครูผู้สอนมีวัสดุอุปกรณ์อย่างเพียงพอในการฝึกประสบการณ์ให้เด็กปฐมวัย ได้รับการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยเกิดความคิดสร้างสรรค์ฝึกพัฒนาการทางด้านร่างกายสังคมอารมณ์และจิตใจ พัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งในด้านกระบวนการบริหารจัดการศึกษากระบวนการจัดการเรียนการสอน และกระบวนการนิเทศ การศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ในด้านทักษะการเรียนรู้ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 การจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบวิชาชีพ โดยการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา สำนักงานศึกษาธิการภาค 10 ดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนที่สอดคล้องกับข้อสั่งการรัฐมนตรี การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนการบูรณาการและขับเคลื่อนการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยพัฒนาระบบการดำเนินงานที่เข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน ดำเนินการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติผ่านการจัดกิจกรรมหลากหลายตลอดจน เพื่อเป็นการดำรงรักษาไว้ ซึ่งผลการปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพจนเป็นเลิศเกิดการบูรณาการเป็นแบบอย่างและขยายผลสู่สถานศึกษา การสนับสนุนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการในการตรวจราชการกรณีปกติ การตรวจราชการแบบบูรณาการร่วมกับสำนักนายกรัฐมนตรี และการตรวจราชการกรณีพิเศษ ในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 10 โดยนายสมใจวิเศษทักษิณผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งนโยบายสุขหาดีมีความสุข การกำกับติดตามและประเมินผลการปฏิบัติราชการตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีการลงพื้นที่กำกับติดตามเพื่อรับฟังผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรค และให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน จากการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการที่ผ่านมา สำนักงานศึกษาธิการภาค 10 ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วง ทำให้นักเรียนเรียนดี และเรียนอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นผลจากการที่ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาจับมือไว้และไปด้วยกัน สำนักงานศึกษาธิการภาค 10 จะมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป